คุณกำลังฟังรายการ Bangkoknoi Book Review ครับ วันนี้พบกับผมมาร์ทนะครับ เอกภพสิทธิวันธนะผู้ดำเนินรายการในตอนที่ 101 นะครับ เล่มนี้เนี่ยเพิ่งอ่านจบนะครับ แล้วก็เพิ่งออกด้วยนะครับ เห็นหนังสือเล่มนี้ที่มูลนิธิกระจกเงานะครับ มีโปรเจกต์ที่จะพิมพ์เนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รีบกดสั่งซื้อมาอ่านนะครับ หนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นนะครับ จากคล้ายๆเป็นภาคต่อนะครับของหนังสือเล่มที่ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ก็คือ สายสตรีทมานุษยวิทยา ข้างถนนในมะนิลานะครับ เขียนโดยผู้เขียนท่านเดียวกันนะครับ อาจารย์บุญเลิศวิเศษปรีชานะครับ เล่มนี้ที่ผมจะมารีวิวเนี่ยก็เป็นเล่มต่อนะครับ ชื่อว่าบ้านที่กลับไม่ได้นะครับ เป็นคำโปรยเนี่ยว่ารวมเรื่องสั้นเล่มแรกของผู้เขียนโลกของคนไร้บ้านและสายสตรีทนะครับชัดเจนนะครับ คล้ายๆเป็น ถ้าเป็นไตรภาคเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นภาค 3 แล้วนะครับ ภาคแรก โลกของคนไร้บ้านก็เคยรีวิวไว้เหมือนกันนะครับ สายสตรีทแล้วก็บ้านที่กลับไม่ได้นะครับ เล่มนี้เนี่ย เป็นหนังสือเรื่องสั้นนะครับ 2 เล่มที่แล้วเนี่ยเป็นหนังสือวิชาการนะครับ บรรยาย เล่าเรื่อง คนไร้บ้านนะครับ ที่เป็นงานมานุษยวิทยาเป็นงานทางวิชาการ แล้วก็มีเคส เรื่องเล่าของคนไร้บ้านนะครับ ที่อาจารย์บุญเลิศได้ไปใช้ชีวิต กินอยู่นะครับ หลับนอนแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีส่วนร่วม แบบชาติพันธุ์วรรณาเลยนะครับที่นั่นนะครับ แล้วก็ เล่มนี้เนี่ยไม่เหมือน2เล่มที่แล้วนะครับ ก็คือว่า เอาเนื้อหาจากงานที่พบเนี่ยนะครับมาเขียนเป็นเรื่องสั้น ซึ่งเล่มนี้ก็จะมี หน้าอยู่ 200 กว่าหน้านะครับ อ่านเพลินๆแป๊บเดียวก็หมดนะครับ พูดถึงเคสตัวอย่างนะครับ เคสของชีวิตของคนไร้บ้าน ซึ่งเป็นเรื่องสั้นนะครับ เราไม่รู้ว่า เคสในนี้เนี่ยแต่ละเคสเป็นเคสจริงหรือเปล่านะครับ แต่เข้าใจว่า เป็นเนื้อหานะฮะที่จริง แต่ว่าเอามายำแล้วก็เสริมแต่ง ให้มีลักษณะเป็นเรื่องสั้นนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย9เรื่องนะครับ9เรื่อง แต่ละเรื่องเนี่ยความหนาประมาณสัก 20 หน้าอ่านแป๊บเดียวก็จบนะครับ แล้วก็ท้ายเล่มเนี่ยมีบทสัมภาษณ์จากเวแมกซีนด้วยนะครับ ก็คล้ายๆกับว่ามาขมวดนะครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆเป็น บทกล่าวตามนะครับ แล้วก็จบหนังสือเล่มนี้นะฮะ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กอ่านได้ เรื่อยๆเพลินๆนะครับแต่ก็ต้องระวังนิดนึงก็คือว่ามันมีความ intense นะฮะมีอารมณ์ที่แบบว่า อารมณ์ที่อัดแน่นมากนะครับแล้วก็อ่านแล้วสะเทือนใจหลายบทหลายเรื่อง ก็จะฝากน้ำตาเอาไว้กับคนอ่านนะครับดังนั้นอันนี้ก็ อ่านไปเนี่ยผมคิดว่าจะเห็นภาพของคนไร้บ้าน ที่มะนิลานะครับแล้วก็จะเข้าใจนะฮะเรื่องที่เรา คงไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมมากนักนะครับแล้วก็เข้าใจคนไร้บ้านที่มะนิลาแล้วก็ อาจจะรวมถึงนะฮะเข้าใจคนไร้บ้านใน บริเวณพื้นที่ของ คุณผู้ฟังนะครับอาจจะเคยเห็นบ้างแต่ว่า ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปทำความรู้จักโลกของเขานะครับก็มาทำความรู้จักโลกของเขา อนุมานเอาจากเรื่องสั้นทั้ง9เรื่องนี้ได้นะครับ ทีนี้ ในเล่มนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เล่มนี้เนี่ยนะฮะก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือว่า มันเป็นเนื้อหาพูดถึงชีวิตของคนไร้บ้าน ในมะนิลานะครับซึ่งอาจารย์ก็ใช้เวลาทำปริญญาเอกอยู่ ที่นั่นเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็ปีหรือ2ปีนะครับ แล้วก็จะมีข้อค้นพบในทางวิชาการนะครับที่เป็นเนื้อหานะถ้าปกติเนี่ย เป็นงานวิชาการก็จะเล่าตัว ระเบียบวิธีกำกับไปด้วยนะครับว่า ข้อเท็จจริงนะครับความจริงที่นักมานุษยวิทยาไปค้นพบเนี่ย ไปพบได้ยังไงนะครับไปมีวิธีหาความรู้ได้ยังไงก็จะมีตัวระเบียบวิธีหรือว่า มีข้อถกเถียงในทางทฤษฎีที่เอามา พูดคุยเอามาอภิปรายกำกับเคสไปด้วยนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าจะเล่าอย่างไรนะครับ ในงานบางชิ้นนะฮะก็จะเล่าเคสไปแล้วค่อย อีกบทหนึ่งค่อยมาอภิปรายว่าเคสนี้เคสนี้สิ่งที่ผู้ให้ข้อมูลเจอเนี่ยมันหมายความว่าอะไรสิ่งที่ นักวิจัยนะครับ ไปเจอเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะครับก็อาจจะมี บทในทางทฤษฎีความคิดความ เรื่องทางความรู้ทางวิชาการเนี่ยมา อภิปรายมาตีความนะครับก็จะเป็นภาษาในทางวิชาการที่ทำให้เรา make sense นะครับว่าสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่นักวิจัยไปเจอมันหมายความว่าอะไรกันแน่นะครับ แต่ว่าในเรื่องนี้ในเล่มนี้เนี่ยมันก็เปิดโลกใหม่นะครับในวิธีการนำเสนอผลการวิจัยนะครับให้มันเป็นเรื่องสั้นแล้วก็เป็นวรรณกรรมนะครับที่บอกเล่าชีวิตบอกเล่าเรื่องราวของ เคสนะครับของ ความจริงนะที่ ผู้ให้ข้อมูลเขาเล่ามานะครับ แล้วนักวิจัยเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่ว่า บอกเล่าต่อว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่า เล่าในทางวรรณกรรมนะครับทำให้มันมีความ ต่อเนื่องในเชิงอารมณ์นะครับหรือว่า ทำให้เห็นโลกที่มันมีความ สมจริงนะฮะ มีตัวละครแล้วก็มีเรื่องเล่าที่มัน คนตามอ่านเนี่ยตามอ่าน ได้ง่ายขึ้นนะครับเข้าใจ โลกของคนไร้บ้านแล้วก็นักวิจัยได้มากขึ้นนะครับซึ่งใน9เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครที่เป็นอาจารย์บุญเลิศเนี่ยก็จะมีตัวละครคนหนึ่งนะครับชื่อบุญนะครับซึ่งก็จะเป็นสายตานะฮะของผู้อ่านบ้างนะครับก็คือเล่าเรื่องตัวเองเป็นสรรพนามเป็นบุคคลที่1นะครับ แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ยที่ บุญเนี่ยเป็นตัวละคร จากมุมมองบุคคลที่3นะครับ ก็คือว่าตัวละครเอกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นคนไร้บ้านนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยทำไม่ได้ในทาง งานวิชาการนะครับแต่ว่าทำได้ จากมุมมอง การเขียนแบบวรรณกรรมนะครับซึ่งนี้ก็เปิดความเป็นไปได้นะครับในการทำงานนำเสนอผลงานวิชาการเนี่ยให้ประชาชนเข้าถึงได้นะครับให้คนที่อาจจะไม่ได้สนใจงานทางมนุษยวิทยาเนี่ยได้เข้าใจเนื้อหาจาก ตัว ที่นักวิจัยเนี่ยค้นพบเพราะว่ามันอ่านง่ายย่อยง่ายแล้วมีความสนุกนะครับแล้วก็มีความน่าติดตามมีอารมณ์เนี่ย ที่เข้มข้นนะครับ ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประโยชน์มากนะครับที่ทำให้งานความรู้เนี่ยมาสื่อสารออกไปในวงกว้างแล้วก็ หลายเรื่องเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเอา เรื่องสั้นต่างๆเนี่ยมาทำเป็นละครนะครับเป็นตอนๆเนี่ย ก็จะยิ่งแมสเข้าไปอีกนะครับ ทีนี้ในเนื้อหาแต่ละชิ้นเนี่ยครับก็อย่างที่คำนำได้ว่าไว้นะครับว่า มันสะท้อนถึงความหลากหลาย ของประสบการณ์ของคนไร้บ้านในมะนิลานะครับ ซึ่ง ในสายตาของผู้อ่านนะถ้ายังไม่ได้ศึกษานะฮะอ่านเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็จะคิดไปก่อนว่าคนไร้บ้านน่าจะ น่าสงสารไหมนะครับหรือว่าน่ากลัวไหมหรือว่าเล่ห์เหลี่ยมเหลี่ยมจัดไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นสมมติฐานอันนึงนะครับของคนที่อ่านแล้วมองคนไร้บ้านว่าเป็นยังไงเนี่ยทีนี้ก็ปรากฏว่า ผู้เขียนก็ตีแผ่นะครับ ว่าความจริงนี้มันไม่ได้ง่ายๆแบบนั้นนะครับส่วนว่าตัวละครหรือว่าชีวิตของคนไร้บ้านจะซับซ้อนแล้วก็ ดราม่ายังไงเนี่ยก็ลองติดตามไปอ่านในเรื่องสั้นทั้ง 9 เรื่องได้นะครับ แต่ละเรื่องมีประเด็นที่ผู้เขียนอยากจะสื่อสารที่ดีแล้วก็ชัดเจนนะครับแต่ละเรื่องก็ intense เหมือนกันนะครับมีความเข้มข้นเชิงอารมณ์นะครับแล้วก็ผมคิดว่าการจัดคอร์สเรื่องเล่าเนี่ยมันดีมากเลยก็คือว่าในช่วงแรกเนี่ย เล่มในบทแรกก็จะเปิดด้วยวันที่ ผู้เขียนเนี่ยกำลังจะกลับบ้านนะครับ จากมะนิลาคล้ายๆเป็นวันสุดท้ายของการทำงานภาคสนามนะครับก็เล่าว่า วันสุดท้ายที่กำลังจะกลับประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่เป็นเรื่องแรกแล้วเรื่องสุดท้ายก็คือเล่าวันนั้นเองนะครับแต่ว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับว่าวันสุดท้ายของ อาจารย์บุญเลิศเนี่ยนะครับของตัวละครที่ชื่อบุญเนี่ยซึ่งกำลังจะกลับบ้านเหมือนกันเนี่ย เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เล่าผ่านตัวละครผ่านเรื่องสั้น ของตัวละครเด็กหญิงคนหนึ่งนะครับ มันก็คล้ายๆเป็นวงกลมนะครับถ้าเป็นหนังโนแลนเนี่ยก็เอาตอนจบมาเล่าก่อนนะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายก็เล่าตอนจบอีกทีหนึ่ง ผู้อ่านก็ได้มุมมอง ใหม่นะครับจากการเข้าไปอ่านเรื่องสั้นทั้ง9เรื่องแล้วก็เกิดความเข้าใจใหม่นะครับเกิดอารมณ์ใหม่ๆนะฮะ เกิดมุมมองใหม่ๆต่อโลกของคนไร้บ้านนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของหนังสือเล่มนี้นะครับตอนที่พีคมากๆเนี่ยก็มีอยู่หลายตอนนะครับตอนที่ผมประทับใจเนี่ยมีตอนคุณ มารีนมีคนคอยนะครับ หลังพิงของโจเซฟแล้วก็คำสัญญานะครับโอ้โหอันนี้เรียกว่าพีคมากๆแล้วก็ผมก็ชอบมากๆนะครับ อ่านจบแล้วยังรู้สึกว่า อยากติดตามงานแบบนี้ต่อนะครับแล้วก็อยากจะอ่านเรื่องสั้นแบบนี้จากข้อค้นพบ จากงานวิชาการเรื่องอื่นๆด้วยนะครับที่เป็นงานทางมนุษยวิทยาบ้างหรือว่าสังคมวิทยาบ้างแต่ว่า อยากจะ อ่าน วรรณกรรมในลักษณะนี้จากงานวิชาการเรื่องอื่นๆนะครับมองงานของผมเองเนี่ยก็ ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็เคยศึกษาเรื่องความตายนะครับแต่ว่างานศึกษาแบบนี้มันมักจะอยู่ใน วิทยานิพนธ์นะครับที่อ่านยากแล้วก็งานในส่วนเรื่องเล่าเนี่ยมันจะอยู่ในบทของ ข้อค้นพบนะครับซึ่งกว่าคนจะเข้าไปอ่านตรงนั้นเนี่ยบางทีมันก็เบื่อหรือว่าเขาไม่ถึงซะก่อนนะครับแต่ว่าเป็น ตัวข้อค้นพบ นะฮะบรรยายปรากฏการณ์เนี่ยมักจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ติดตามง่ายแต่ว่าส่วนใหญ่พอมันอยู่ในวิทยานิพนธ์นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีคนเข้ามาอ่านนะครับจะรออีกทีนึงก็ตอน present นะฮะ ซึ่งคนฟังงาน present ก็อาจจะ มีจำนวนน้อยนะครับถ้าเอา บทตรงนั้นเนี่ยมาทำเป็นเรื่องสั้นเนี่ยคนจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ทำแบบนี้ก็เรื่องนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจในการนำเสนอ ผลงานวิชาการต่อไปนะครับของนักศึกษานะมานุษยวิทยานะครับ นะฮะนี่ก็เป็นภาพรวมของหนังสือเรื่องนี้อาจจะสั้นนิดหนึ่งนะครับคล้ายๆกับตัว เล่มนะครับที่อ่านจบได้ภายในไม่กี่วันนะครับผมก็อ่านวันละ40หน้า อ่าน 4-5 วันก็จบนะครับกำลังดีด้วยเพราะว่ามัน เนื้อเรื่องเข้มข้นนะครับต้องใช้เวลาย่อยอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับปกนะครับก็ปกสวยงามนะครับ เป็นภาพวาดภาพถ่ายนะครับที่เอามา ร้อยเรียงกันนะครับเพิ่งสังเกตว่า มีคน อาจจะเป็นภาพถ่ายของ เจ้าของเคสจริงก็ได้นะครับหรือว่าวาดเอาไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ สวยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีความหม่นหมองมีความน่าติดตามนะครับ ออกแบบปกสวยงามนะครับรูปเล่มทำได้ดีนะครับนะ ราคานะครับก็มีอยู่2ราคานะครับ ก็คือ200บาทสำหรับปกอ่อนแล้วก็400บาทสำหรับปกแข็งนะครับตอนนี้เพิ่งออกมาน่าจะยังมีอยู่นะครับแต่ว่าน่าจะหมดในไม่ช้าก็ เอาเป็นกำลังใจให้นะครับให้ขายหมดเร็วๆนะครับรายได้ก็น่าจะเข้าไปสมทบกับงานของมูลนิธิกระจกเงาโครงการ จ้างวานค่านะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าเป็นโครงการที่ จ้างงานคนไร้บ้านนะครับให้ คนไร้บ้านเขามีงานขึ้นมานะครับซึ่งข้อค้นพบนะฮะก็คือว่าถ้าคนไร้บ้านมีงานเขาก็จะเอาเงินรายได้ที่ได้มาเนี่ย ไปเช่านะฮะไปเช่าที่อยู่นะครับซึ่งอันนี้เป็นไปเช่าที่อยู่ที่มันดีขึ้นนะครับอย่างน้อยมีที่นอนหรือว่ามีที่อาบน้ำมีที่ซักผ้าที่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับคุณภาพชีวิตของคนไร้บ้านก็จะดีขึ้นอย่างมากนะครับโครงการจ้างวานค่าก็ ทำเรื่องนี้นะครับจับคู่คนต้องการแรงงานจากคนไร้บ้านนะฮะแล้วก็ สร้างอาชีพนะครับโอเคนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมของหนังสือเล่มนี้บ้านที่กลับไม่ได้นะครับโดยคุณ บุญเลิศวิเศษปรีชานะครับ คนที่สนใจก็ติดตามไปได้ที่มูลนิธิกระจกเงานะฮะเข้าใจว่า มีแต่ช่องทางออนไลน์นะครับติดตามกันได้ที่นั่นนะครับ สำหรับรายการ Bangkoknoi Book Review ตอนนี้จากไปก่อนนะครับแล้วสัปดาห์หน้านะถ้าเป็นไปได้ก็ พบกันนะครับช่วงนี้อ่านหนังสือได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับแล้วมีข้อติชมใดๆ ส่งเสียงกันมาได้ทางเพจ Bangkoknoi Book Review นะครับหรือว่าทาง YouTube หรือทาง Podbean นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ